ยกปัญหามาพูดกันด้วยเหตุด้วยผล ทุกครั้งเอามาตัดมาปลงมาวาง นะ แล้วก็ต้องรู้อยู่แก่ใจเลยว่าคนไหนไม่ตัดไม่ปลงไม่วางก็ถือเป็นกรรมของคนนั้นไป อย่าไปโทษอะไรในโลกนี้ ถ้าจะโทษโทษตัวเรานั่นแหละที่มันตัดไม่ได้ปลงไม่ได้วางไม่ได้ที่ตัวเราเนี่ยที่มันกรรมไม่แบ นะ ฉะนั้นแล้วก็อย่าไปโทษอย่างอื่นพระพุทธศาสนาบอกว่าอย่าโทษบุญโทษบาปนะ อย่าโทษนรกสวรรค์ นะ ถ้าจะโทษโทษเรานี่แหละที่เรายังดีไม่พอ นั่น เพราะถ้าเราดีพอแล้วโอ้ยทุกข์ก็ไม่มี ไม่ต้องเกิดด้วยไม่ต้องแก่ด้วยแล้วก็ไม่ต้องเจ็บต้องตายอีกด้วย ก็แสดงว่าเรายังดีไม่พอเนาะถ้าดีพอได้นิพพานแล้วนั่นเออ ฉะนั้นไหนๆก็เกิดมาแล้ว ให้มันเข็ดกันไปข้างหนึ่ง ใช่ไหมมันตายไปข้างหนึ่งเนาะเออนั่น พูดอย่างนี้จะดีกว่าเยอะเนาะ <laughs> นั่น เออดีเหมือนกันให้มันตายไปข้างหนึ่งนั่นเออ เห็นไหมพูดเสร็จแล้วก็หัวเราะเนาะนั่น เออมันดีกว่าโมโหอีกนั่นเออ